สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหัวใจสองดวง ที่ดวงชะตาต้องมาเจอกันนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางนะคะ การตัดสินใจอะไรต้องใช้สตินะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยาย กดไลค์กดติดตามยายก็ดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า หัวใจสองดวงที่มาเจอกันนะคะ หันหน้าปรึกษากันนะคะ หันหน้าปรึกษาและคุยกันว่า การจะใช้ชีวิตนะคะ การจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะให้มีความสุขความอบอุ่นนะคะ ต้องคุยกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ นี่คือความรักความเข้าใจนะคะ หัวใจสองดวงมาเจอกัน และอยู่ด้วยกัน มันต้องใช้ความรักคุยกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ รับรองได้ คุณจะมีความสุขกันนะคะ ความสุขเกิดขึ้นง่ายๆด้วยหัวใจสองดวงที่พร้อมที่จะคุยกันด้วยความรักนะคะ มีปัญหาก็ช่วยกันแก้นะคะ อุดมไปด้วยความสุขสมหวังนะคะ ปกติคุณสองคนก็จะเป็นคนที่คิดบวกนะคะ เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้หันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วคุยกันด้วยเหตุและผล เปิดใจออกมาคุยกันนะคะ เปิดใจออกมาคุยกันนะคะ อย่าเก็บมีความลับอะไรมันต้องค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าเก็บอะไรไว้เป็นความลับ เพราะบางครั้งเราปล่อยให้มันเป็นความลับนานเกินไป พอจะมาแก้ไขมันจะสายไปนะคะ ขอให้หันหน้าเข้ามาคุยกัน แต่ขอให้คุยกันด้วยความรักนะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีค่ะ เห็นไหมคะ มาเลยค่ะ คุยกันด้วยความรัก ความเข้าใจ ให้อภัย ให้กันและกันนะคะ ให้อภัยคือการหยิบยื่นให้กันและกันนะคะ หยิบยื่นไมตรีจิตที่ดี เพราะคุณสองคนเป็นคนจิตใจที่ดีอยู่แล้วนะคะ บางครั้งคนเรานี้ เกิด ไม่มีอะไร perfect นะคะ เกี่ยวกับด้านทุกคน ความสุข จะเกิดขึ้นเมื่อเรา มีการให้อภัยกัน แล้วให้ความรักคือการให้นะคะ ให้เขามีความสุข ผู้หญิงต้องการให้ผู้ชายมีความสุข ผู้ชายก็ต้องการให้มีความสุข เมื่อมีความสุข มีความสุข มาอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ ยืนยันค่ะ ยืนยัน เมื่อเรา ตั้งใจจะดูแลกันและกันนะคะ เราต้องเอาใจนะคะ คุยกันนะคะ คุยกันดูแลกันด้วยใจนะคะ ไพ่แค่ขอให้เปิดใจค่ะ เปิดใจคุยกัน คุยกัน ทุกคนไม่มีใคร perfect นะคะ เกิดปัญหาปุ๊บเราเปิดใจค่อยๆแก้ไขปัญหานี่คือการเจรจาการสื่อสาร การพูดคุย การพบปะนะคะ เพราะว่าคุณสองคนหัวใจสองดวงนี้พร้อมที่จะคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า สร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ด้วยนะคะ 9ถ้วยนี่ก็คืออบอุ่นมหาเศรษฐีสามารถกินอยู่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นทั้ง ราชา นะคะ แล้วก็ราชาถือถ้วย เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ขอให้คุณ ลุกขึ้นมา แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มีอัศวินถือถ้วย เด็กถือถ้วย พร้อมเสมอ ถ้วยทั้งหมดเลย คือเริ่มจากเด็กเนี่ย แล้วพัฒนาขึ้นไปเป็นคิง แล้วก็เป็น Emperor คือยิ่งใหญ่นะคะ ขอให้ คุณสองคนใช้หัวใจคุยกันค่ะ หัวใจคุยกันนะคะ นี่คือไม่ ปัญหาย่อมเกิดนะคะ ขึ้นได้เสมอ แต่ขอให้คุย เป็นการที่ คุณสองคนพัฒนากันขึ้นไป พัฒนากันขึ้นไปนะคะ เป็นไพ่แห่งการที่พัฒนาด้านความรักขึ้นไปนะคะ บทสรุปของคุณคือ เจรจาคุยกันดีๆ ความรักก็จะไปเติบโตไปโดยอัตโนมัตินะคะ ขอให้คุณสองคน มีปัญหาอะไรค่อยๆเข้ามา ใช้ใจคุยกันนะคะ แล้ว ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี เพราะว่าไพ่ก็แค่ว่า เมื่อมีปัญหา ก็จะเริ่มใช้อารมณ์คุยกัน เราไม่เอานะคะ เราปรับเปลี่ยนตัวเอง หัวใจน้อยๆสองดวงที่จะมาคุยกันเนี่ย คุยกันด้วยใจ ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะชีวิตคู่ของคุณไปในทางที่ดีมาก พัฒนาขึ้นไปจนกระทั่งมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ 9ถ้วยกับคิง ยืนยันค่ะ ยืนยันว่า หัวใจสองดวงของคุณสามารถไปด้วยกันได้ด้วยความสุขนะคะ ขอให้คุณ สองคนคุยกันด้วยใจนะคะ คุยกันด้วยใจ เราใจที่บริสุทธิ์คือใจที่หวังดีซึ่งกันและกัน นี่คือใจที่หวังดีซึ่งกันและกัน ความรัก ของคุณจะพัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ของคุณสวยมาก คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ขอให้ใช้ใจคุยกันนะคะ ขอให้จับมือกันแน่นๆนะคะ จากเริ่มต้นพัฒนากลายเป็น คิง มหาราชา อุดมสมบูรณ์ นะคะ ชีวิตของคุณสองคนกับดวงใจน้อยๆสองดวงนะคะ สามัคคีกันไว้นะคะ ยายก็มีความสุขแล้ว ยายชอบเห็นคนรักการสร้างครอบครัวเล็ก ครอบครัวเล็กๆแต่มีความอบอุ่น ลูกพ่อแม่คุยกันสนุกสนาน มันทำให้ ครอบครัวอบอุ่นสำหรับ ลูกหลานเราต่อไปในภายภาคหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะ ยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้